ที่อยู่ในสายห้วยเพิ่นมาเอาบุญยอดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง สุดยอดมากๆแต่ว่าปีนี้น้ำน้อยครับก็เลยเห็นได้แค่นี้แต่ก็ถือว่า ได้มาเห็นซ้ำนี่ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องถ้าปีใดน้ำมามากๆหลายๆผมสิพาขึ้นไปเบิ้งตั้งแต่ต้นน้ำจนว่ามาฮอดตรงนี้ครับพี่น้อง สุดยอดมากๆครับ ครับผมกรฮักครับพี่น้องครับ พอดีมื้อนี้ขึ้นอยากกินอาหารป่านะครับพี่น้องอยากกินอาหารป่าก็เลย ขับรถมาตลาดบ้านโคกงามนะครับผม อยู่ก่อน สิขึ้น สิมา ทางขึ้นหินช้างสีนะครับ แล้วก็ไกลมาทางบ้านคำหยาแดงตอนนี้ผมกำลังสิขึ้น สิขึ้นไปทางหินช้างสีแต่ว่า สมัยที่ผมไปอยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับที่ผมได้หูจักกับพี่บ้าวงแล้วบ้าวงพาผมไปเที่ยวภูเก่าเที่ยวอำเภอโนนสังนะครับ ไปภูเก่าเราไปนำหาหลวงปู่คำปน ที่อยู่บนเขารูปเดียวคือในในวงภูเก่าน่ะภูเก่าเนี่ยจะเป็นวงกลมนะครับ แล้วในวงของภูเขานั่นน่ะจะมีหมู่บ้านที่ซ่อนตัว อยู่ในภูนั้นสามหมู่บ้านนะครับพี่น้องคือบ้านดงบ้านดงบาก บ้านวังม่นบ้านชัยมงคล บ้านดงบากบ้าน วังม่นแล้วก็บ้าน ห้วยม่วงนะครับตำบล นิคมพัฒนาตำบลวังม่นนะครับอยู่ในวงเขา แล้วก็ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั่นก็มีเกาะกูดหิน ซึ่งเป็นเกาะ หนึ่งเดียวในขอนแก่นนะครับที่มี อ่าที่มีผู้คนอาศัยอยู่บนเกาะนั้นนะครับ จริงๆขอนแก่นบ้านผมเนี่ยยังมีอันเซียนอีกอันหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นอันเซียนที่บ่ค่อยมีคนประชาสัมพันธ์เท่าไหร่นะครับ ก็คือเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านที่อยู่ในเขาพี่น้องสิว่าอยู่เทิงเขาก็ได้หรือว่าอยู่ใน อยู่ในเขาก็ได้นะครับผมแล้วก็ คือบ่ได้อยู่ตีนเขาจังบ้านคำยาแดงที่ผมไกลมาเนี่ยบ้านโคกงามเนี่ยสิเป็นหมู่บ้านที่อยู่ตีนเขานะครับพี่น้อง แล้วก็ขึ้นภูมาเนี่ยเป็นทางขึ้นภูนี่สิไปหินช้างสีอ่ะคือเริ่มที่สิขึ้นภูแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่ามีหมู่บ้านน่ะขึ้นภูมาสักพักหนึ่งสิมีหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในภูเขาแล้วก็อยู่เทิงเขาก็ว่าได้แต่บ่ถึงกับอยู่เทิงยอดเขาบ่ถึงกับ บ่ถึงกับอยู่เทิงสันเขานะครับพี่น้องแต่ว่าอยู่ในเขานะครับ ก็คือขึ้นภูมาสูงกว่าระดับน้ำทะเลแล้วเป็นหมู่บ้านเก่าแก่หมู่บ้านโบราณที่ ซ่อนตัวอยู่ในภูเขานะครับหนึ่งเดียวในขอนแก่นเช่นกันนะครับผมแล้วมื้อนี้ผมสิพาไปหมู่บ้านที่ว่านั่นก็คือ เป็นหมู่บ้านที่ สมัยก่อนพ่อแม่พี่น้องเฮาเวลาเพิ่นมาเก็บเห็ด หาของป่านี่เพิ่นก็สิมาขึ้นภูนี่แหละแต่ว่าซุมื้อนี่เป็นเขตอุทยานแล้วก็ สิยากจักหน่อยแล้วก็ต้นน้ำที่ไหลไปทางหน้าผมก็มาจากภูเขาลูกนี้ครับ ถือกำเนิดมาจากภูเขาลูกนี้แล้วก็บริเวณ หินช้างสีนี่แหละครับคือเป็นต้นน้ำนะครับเนี่ย ที่เราเห็นก็คือเป็นอุทยานนะครับ แล้วก็สิมีหมู่บ้านนะครับพี่น้องแล้วผม ผมเข้าใจว่าเลี้ยวตรงนี้ละหมู่บ้านนั่นว่าเนี่ย นะครับผม สวนป่าโศกแต้เลยห้องเลี้ยวนี่แหละครับพี่น้อง บ้านดงเย็นนะครับผมนี่เห็นว่าเห็นป้ายเพิ่น บ้านดงเย็นนะครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขา หนึ่งเดียวในขอนแก่นนะครับเบื้องทางเขารถพี่น้อง คือบ้านดงเย็นในขอนแก่นนี่เท่าที่ผมฮู้นี่มีสองหมู่บ้านเนี่ยก็คือบ้านดงเย็นตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางที่ผมกำลังจะพาพี่น้องไปแล้วก็บ้านดงเย็นที่อยู่อำเภอน้ำพองครับ นี่เขามานี่ก็เป็นบ้านดงเย็นละพี่น้อง ประชาชนพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นก็ ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งสังเกตหมู่บ้านนะครับผมเข้ามานะครับ บ้านดงเย็นนะครับแล้วก็ ถือเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะครับผม แต่ว่าสิมีหมู่บ้านสิมีเฮียนคนหลายหลังบ่ผมก็บ่ฮู้เด้แต่ว่าตอนนี้เฮาเริ่มเข้ามา เข้าประตูอุทยานมาแล้วก็มีหมู่บ้านนะครับผมเริ่มที่สิเห็นหมู่บ้านแล้วก็มีทางเข้าไปครับ นี่แหละครับ คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขานะครับพี่น้องเบื้องบรรยากาศทั้งข้างเนี่ยเป็นภูเขานะครับเป็นป่า แต่ซุมื้อนี้มันเจริญแล้วล่ะพี่น้องมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีอบทนะครับเขามาดูแลแล้วก็ ความเป็นอยู่ของพี่น้องบ้านเฮามันก็ดีขึ้นนะครับ เนี่ยครับผม หมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขานะครับ เอาเบิ่งก่อนสิไปใส่ คือมีสำนักปฏิบัติธรรมนะครับผมมีสำนักสงฆ์นะครับ อยู่นี่นะครับแต่ว่าเผลอๆขี่รถไปเลยเขาอาจจะพอ เพิ่นขายของป่าก็ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดหยังพ่อ
ปล่อยเอาก็มา
ไปเอาก้อยใส่ครับได้บ่
เอ๊ะ
ได้บ่ก้อย
ได้ยังบ่ทันได้เสีย
โอ้ยบ่ทันได้เสียว่าเป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งก้อยเบิ่งก้อย <laughs> บ่ต้องเข้ากล้อง บ้านนี้ผมมาขอนแก่นหมดแล้วพ่อบ้านทมบ้านม่วงพุ่น ผมพาลูกสาวมาเล่นเรือว่า ลูกสาว มาเล่นนี่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นี่นี่ก้อย เคยกินบ่ก้อย
ว่าไงมัน
เคยกินบ่เคยเห็นบ่เกิดมา
อันนั้นบ่ทันฝัน
ปานหลายปานนี้ดิพ่อเบิ่งกล้องมาเบิ่งลูก อุ้ นี่นะครับผม
ก็เด็ดขึ้นมาเติง ห้วย
นี่ เคยกินบ่เกิดมา
ห้วยหันก็ได้ตัวเถา
ฮะ
ไว้ได้อยู่
ก็คือกอยนี่เป็นเป็นอาหารป่าที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาดนแสนนานแล้วก็อยู่มาเป็น ตั้งแต่เริ่มมีมนุษย์มนุษย์หูจักหาอยู่หากินหูจักขุดเผือกขุดมันเป็นพันพันปีเป็นหมื่นหมื่นปีแล้วก็คือกอย
แท่นแท่นเขาได้
กินแทนเขาได้แต่ว่า ก่อนที่จะเอาไปกินนะครับก็คือต้องมีการเอาไปแช่เนาะแม่
แม่น
เอาไปแช่แช่โดนบันไดครับแม่
แช่น้ำเกลือสองคืนแช่น้ำสามคืน
แช่ น้ำเกลือสองคืนแช่น้ำอีกสามคืนจึงสิสามารถเอาไปกินได้เพราะว่า ถ้าบ่อย่างสั้นมันขมเนาะแม่
เบีย
ขมแล้วก็เบื่อ นะครับจังจังมีข่าวว่าคุณครู ข้าราชการน่ะที่กินกอยน่ะอันนั้นเพิ่น
ก่อยที่บ่แซ่บ่จืดก็เมาก็เบีย
แม่นก็คืออันนั้นอาจจะแซ่บ่ดีแต่ว่าบ้านเฮานี่รับรองได้เนาะแม่
บ่มีปัญหาอยู่นี่
บ่มีปัญหาแล้วเฮาไปขายเลยครับแม่ตลาดโคกงามบ่
ตลาดที่เนี่ยเขานี่
ตลาดที่ยาโคกงามเนาะนี่ครับ
อ่า
พอเขามาในหมู่บ้านแล้วก็มาเห็นนะครับเห็นวิถี ชีวิตของพ่อแม่พี่น้องเฮาบ้านดงเย็นนะครับบ้านเฮาไปสุดซ้ำนี่เนาะแม่
แม่นสุดนี่
สุดซ้ำนี่เนาะหมู่ใดครับหมู่เจ็ดบ่
หมู่หมู่เจ็ด
อ๋อ นี่มันเป็นของง่ายเด้ครับ แต่ว่าสิได้กินนะครับ แช่น้ำเกลือถึงสองคืนน้ำธรรมดาถึงสามคืนนะ
สามกะลังมือเช้ามือแรงนี่
พี่น้อง <laughs> ว่าเป็นของง่ายเลยที่ได้กิน
บ่แม่นแนวบ่แม่นแนวเฮ็ดง่าย
เราก็กินนี่ต้องเอาไปผสมมันเทศเนาะเนี่ย
บ่ผสมเฮากันหนึ่งเลยดีเฮาใส่น้ำตาลใส่บักพร้าว
อ๋อใส่น้ำตาลใส่ข้าวกันผู้นั้นแม่เพิ่นก็ใส่มันเทศมันแก้วเนาะกินได้
แล้วแต่ผู้เพิ่นสิแล้วผู้เพิ่นสิใส่
ครับแล้วแต่เพิ่นสิใส่เนาะ มามาใกล้ๆ
แต่ว่าคัน
ครับ
เฮาเฮาไปกินเฮาขายกันโลห้าสิบยังว่าแพงบ่ว่าแพงเด้เฮ็ดยาก
มันบ่แพงนะมันเฮ็ดยากครับเนี่ยซ้ำสิกินเพิ่นใส่ถุงสำเร็จแล้วใส่
เฮ็ดสิได้ เบิดทุกแนว
อ่าใส่ถุงแล้วก็เป็นสำเร็จแล้วมีบักพร้าวนี่ คือสมัยก่อนถุงละสิบถุงละยี่สิบเนี่ยซื้อกินล้นครับพี่น้องครับมันเฮ็ดยากนะครับผมเพราะนั้นบ่ต้องไปตีว่ามันแพงมันหยังเนาะ
ว่าเฮ็ดยากไทบ้านเฮาหาคนบ่ฮู้ว่าแต่แพง
ครับผม อ๋อพ่อเข้าบ้านเดี๋ยวถอยรถหน่อยครับแม่ขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับนะครับผม ห้วยตรงนี้คือเป็นสถานที่ที่ ครั้งหนึ่งที่ผมเคยนำเสนอนะครับอ่าคือหน้าของผมอ่ะติดห้วยทั้งสองทาง ถามว่ามีต้นน้ำมาจากไสต้นน้ำก็คือมาจากนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็คือมาจากทั้งเขานะเดี๋ยวพาไปเบื้องทั้งล่าง ปะ อ่ะมาเบื้องทั้งล่างเลย อ่าปกติทุกปีนะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำเมื่อกี้พอดีมี แม่ขาวนะครับเป็น เอามาขอให้ลงทะเบียนนะครับผมตามนโยบายของทางวัดนะครับลงทะเบียนแล้วก็ หนึ่งก็เป็นมาตรการป้องกันโควิด แล้วก็เป็น นโยบายทางวัดที่ว่าแขกไปไทยมาเราต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับ ก็คือ อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง สิมีน้ำไหลมาจากทั้งภูครับพี่น้องไหลมาจากภูหินช้างสีมาสองเส้นนะครับ ก็คือไหลลงมาเส้นนี้นะครับ ผ่านตาดน้ำตรงนี้ถ้าผมเข้าใจว่าหน้าฝนถ้าปีใดน้ำมากนี่ ตาดน้ำตรงนี้จะล้นนะครับ แล้วก็จะไหลไปบรรจบกันอยู่ อยู่หนองน้ำหนองบักใหญ่อยู่ตรงไอ้ก้อนสิฮอดตลาด บ้านโคกงามนะครับ แล้วก็จะไหลไปน้ำสายห้วยไปฮอดหน้าผมแล้วก็ไหลลงแก้งน้ำตอนครับพี่น้อง เอาถือกล้องไว้ นี่ครับผม แล้วก็ทุกๆปีนะครับ ในช่วงวันเวลา ประมาณวันที่ ประมาณวันที่สิบ สิบ สิบสามเมษายนของทุกๆปีนะครับ ทางบ้านผมไม่ว่าจะเป็นไทยบ้าน จากบ้านทุ่มบ้านม่วงบ้านแดงใหญ่ บ้านเสาอาถีหรือว่าบ้านหนองตะไคร้หยังที่ที่อยู่ในบริเวณสายห้วยสายนี้เพิ่นจะมาเอาบุญยอดน้ำครับมาเอาบุญยอดน้ำอยู่วัดจระเข้ที่อยู่ก่อนที่สิฮอดทางเขา ทางแว่เขาตรงอุทยานแล้วเขามาบ้านดงเย็นนั่นคือมาเอาบุญยอดน้ำครับพี่น้องเราครั้งหนึ่งผมเคยขึ้นไปทั้งภูหินช้างสีเนี่ยปีใดน้ำมาก น้ำก็สิไหลลงมาเป็นทางเลยครับเป็นตาด สวยงามทีเดียวนะครับแต่ว่าปีนี้ฝนบ่ดีครับพี่น้อง ก็เลยคงสิบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตาดแต่บ่เป็นหยังนะครับก็ได้ฮู้แล้วว่าความเป็นมาของสายน้ำที่ไหลไปฮอดบ้านเฮา ไปฮอดแก้งน้ำตอนหล่อเลี้ยงชีวิตคน ก็คือมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ที่นี่บ้านดงเย็นนะครับเป็นหมู่บ้านเก่าแก่หมู่บ้านโบราณที่ก่อตั้งมาแล้วก็ ชาวบ้านที่นี่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆช้าๆอย่างนี้นะครับ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆครับพี่น้องกับหมู่บ้านดงเย็นนะครับหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาหนึ่งเดียวในเมืองขอนแก่นครับกับผมกรฮักครับ นี่คือบริเวณ ทางน้ำในวัดคำแขนะครับหรือวังจระเข้นะครับอยู่ ก่อนที่ขึ้นไป อยู่ระหว่างจากโรงเรียนบ้านคำหญ้าแดงมาที่ไปหินช้างสีนะครับพี่น้องถ้าสังเกตป้ายมีทางให้เลี้ยวขวาออกมาถ้าเป็นนาฝนในปกติทุกปีนาฝน น้ำมากมากแห้งบริเวณตรงนี้จะสวยงามมากครับพี่น้องเป็นธารน้ำ ที่ไหลลงมาจากหินช้างสีแล้วก็ ผ่านตรงนี้นะครับเป็นน้ำตกน้ำตาดไหลไป จนว่าฮอดบ้านผมครับพี่น้องแล้วก็ไหลลงแก่ง ซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนในภายใน แถวบ้านผมก็คือทั้งบ้านม่วงบ้านพรมบ้านเสาถีหรือที่อยู่ในสายห้วยนั่นเพิ่นมาเอาบุญยอดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง สุดยอดมากๆแต่ว่าปีนี้น้ำน้อยครับก็เลยเห็นได้แค่นี้แต่ก็ถือว่า ได้มาเห็นซ้ำนี่ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องถ้าปีใดน้ำมามากๆหลายๆผมสิพาขึ้นไปเบิ่งตั้งแต่ต้นน้ำจนว่ามาฮอดตรงนี้ครับพี่น้อง สุดยอดมากๆครับ